พอแล้วบ่อ่ะต่อไปพระอาจารย์จะเข้าไอ้ท้ายต้องไปเด้อท้าพนมมือคือเก่าหันละ
ไปเลยจ้ะ
ลบตายว่าเป็นหยังจากกับทีมงานลบตายอยู่ตรงนี้กันนะ
ไม่นั่งเหรอครับ
ไม่ต้องนั่ง
ยืนเลยเหรอ
ยืน อ่ะพร้อมยัง
หลวงตาขยับนิดนึงครับบางอ่าโอเคครับ
พี่อะพร้อมไหม
เออเดี๋ยวพร้อมยังกับเกียงตัวเลย
อ่าศูนย์เจ็ดสอง
อาจารย์เตยเขาไปแบบหรือบางไหนบ่ต้อง
ไม่เกินเกินเกินผม
ยิ้มแล้วค่ะว่ามันหนี
เห็นรถกวยตีนอก
เดี๋ยวต้องต้องห้องผมนะห้องห้อง
มันเดินไหนมันเดินไหน
วิดีโออยู่บ่นี่
ยักว่าหมูว่ากดหรอบ่
หมดแล้ว ครับ เอาภาพแบบไหนอีกหรือแค่นี้
ก็มีแค่นี้แหละอ่ะก็เอารูปหมูแค่นี้แหละ
โอเคครับ
อ้าวอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน
สาธ
เดี๋ยวุเราจะค่อยๆเดินเข้าไปในห้องปฏิบัติธรรมนะ เปิดแอร์ไปเรียบร้อยแล้ว
อ่าเข้าห้องน้ำห้องท่าก้อนก็ได้ครับ
อ่าล้างไม้ล้างมือ ให้ทีมงานส่งก่อนว่าผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านประธานจะบอกเอง
เอาไปนะจ้า
ครับผม
เอาไปไปนั่ง
เปิดแอร์ไว้รอเรียบร้อย.